สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้า นี่ก็มาปะกับเฮาแหมตามเคยนะเจ้า Doctor Green สำหรับวันนี้นะเจ้าเดียก็จะมาแนะนำนะเจ้าเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะเจ้า ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะเจ้า สิบ KVA หนึ่งหมื่น วัตต์นะเจ้าสำหรับขายในตอนนี้ตีป้าปัญหาบ่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำใช้งานบ่ได้นะเจ้าหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นเนี่ยเครื่องมือช่างนะเจ้าหรือว่าเครื่องมือการเกษตรนะเจ้าพัดลมตู้เย็นทีวีนะเจ้าทำงานผิดปกติเพราะว่าเกิดจากปัญหาไฟตกนะเจ้าบ้านอยู่ปลายสายหรือว่าลากสายไก่นะเจ้าต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟของ Doctor Green นะเจ้าเพราะว่าถ้าเกิดเฮาเนี่ยบ่ติดตั้งเป็นหม้อเพิ่มไฟหรือว่า Stabilizer เอ วี เอส เอ วี อาร์ นะเจ้าผลสุดท้ายเนี่ยจะยะคืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเฮาเนี่ยลุแล้วก็พังเสียหายได้นะเจ้าซึ่งวันนี้เนี่ยที่เฮานำมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องแก้ไฟตกนั่นเองนะเจ้าหรือว่าการแก้ปัญหาของไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะเจ้าซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะเจ้าที่ทุกคนคุ้นชินกันดีนะเจ้าน้องจิงโจ้ของเฮานั่นเอง ตัวนี้นะเจ้ารองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึงหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะเจ้าแล้วก็รองรับไฟเกินได้สูงสุดถึงสองร้อยแปดสิบโวลต์นะเจ้ารองรับกระแสได้ถึงสี่สิบห้าแอมป์นอกจากนี้ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังปรับไฟ และเพิ่มไฟนะเจ้าอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าสถานะต่างๆสามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอมีเพียงหนึ่งหน้าจอต่ออันแสดงได้ถึงสองสถานะทั้งไฟเข้าและไฟออกนะเจ้าหรือ ไอ พี แล้วก็ โอ พี นั่นเองนะเจ้านอกจากนี้เนี่ยสถานะต่างๆก็สามารถที่จะดูได้บ่ว่าจะเป็นไฟที่เข้าสูงล้ำไปหรือว่าไฟที่เข้าต่ำล้ำไปนะเจ้าดูทุกอย่างได้ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำงานด้วยระบบรีเลย์ปรับไฟเร็วเพิ่มไฟไวนะเจ้าใครที่ต้องการที่จะนำไปใช้กับปั๊มน้ำนะเจ้าหนึ่งแรงสองแรงสามแรงนะเจ้าก็บ่ต้องกลัวเนาะว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะทำงานตันปั๊มน้ำก่อนะเจ้าตันแน่นอนนะเจ้าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยข้อดีแถมอย่างหนึ่งเลยก็คือระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาตินั่นเองนะเจ้าบ่มีลมแฝงและก็บ่มีเสียงดังเพื่อรบกวนใจนะเจ้าแถมยังประหยัดไฟแถมตัว เฮาเนี่ยก็มีรีวิวต่างๆนะเจ้าตีลูกค้าตั้งบ้านเนี่ยส่งมาให้เฮาพอนะเจ้าแล้วก็มีเป็นรีวิวต่างประเทศตัว ตีใจกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างเสถียรแล้วก็ปกติมากยิ่งขึ้นนะเจ้าใครที่สนใจอยากจะสั่งลองไปใช้นะเจ้าก็สามารถที่จะสั่งผ่านทาง Doctor Green ได้เลยโทรมาก็ได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หกหรือว่าเบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้านะเจ้าแอดไลน์มาก็ได้ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น S I D R G R W E N นะเจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป็นเครื่องแก้ไฟตกอัตโนมัตินะเจ้า V-Guard สิบ KVA ไว้ตัวไว้ป้ากันไหมในคลิปหน้านะเจ้าสวัสดีเจ้า